อ้าวเรียบร้อย
คนนำมา
กูกูเมา
เอา
ฮัลโหลเสียงเปลี่ยนป่ะคนเดียว
ได้ไปนะโยโยโย่อยู่เปล่าเฮ้ยมาเที่ยวมาเที่ยวเฮ้ยเจ้าเจ้าไอ้เจ้าเว้ยเจ้าเจ้าเจ้าอยู่หรือเปล่า
ได้ยินไหมไอ้สัตว์เอ้ย
โอเค
แค่ตัวเดียวก็ปวดหัวจะแย่ละ
โอเคงั้นนะมึงต้องนำท่าขบวนละ
ให้กูทำอะไรไอ้สัตว์
มึงก็หาทำดี
กูไม่รู้กูง่วงไอ้เหี้ย
ทะเลาะกันไหม
มึงมาดีดอะไรตอนตีสองตีสามวะ
อ่าแล้วมึงจะง่วงนอนทำไมมึงไม่แดกกาแฟอ่ะ
ด้ามองหน้ากันละ เดี๋ยวตี
ท่าอะไรเนี่ยด้า
นี่เหมือนมีคอยห้ามเลย
ไอ้ด้ามึงหาท่าแล้วมึงจะมองหน้ากูทำส้นตีนอะไรเนี่ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
อะไรวะเนี่ย
ไม่เอากูไม่อยากเล่น
ไม่อยากเล่นแต่มึงจำเสียงไปแล้วมึงก็ต้องเล่นเต็มที่หน่อยนิดนิดเดียว พรุ่งนี้ค่อยว่ากันพรุ่งนี้มึงก็นอนเต็มที่เลยมึงพรุ่งนี้มึงก็นอนเลยเดี๋ยวนั้นแหละ เอาตรงนี้ก่อนเนี่ย
สงสารน้องอ่ะ
ใส่ก็หาถ่าย
ใช่ไหม อุ้มหน่อย
นั่นไง